สวัสดีผู้ชมทุกท่านแล้วก็คนที่หลงเข้ามาใน channel นะคะ เอ่อ นี่ก็เป็น channel LoveLy MUKU นะคะ ก็สร้าง channel ขึ้นมาตอนแรกเลยคือตอนแรกกะจะวาดรูปแล้วอาจจะ speed paint อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเนื่องด้วยช่วงนี้มันขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยก็เลยมา cast เกมแทนเป็นเทปแรก วันนี้ก็จะมาเล่นเกม The House นะคะของ SINTHAI สตูดิโอ ก็เอ่อภาคภาคแรกภาคแรกนี่เล่นไปแล้ว ภาคที่สองก็เพิ่งเล่นเมื่อวาน มันก็จำได้นะมันก็ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ ก็เลยว่าจะมาลองเล่น Halloween ค่ะ เออเกมนี้ พี จี สิบสาม เกมคนไทยสร้างค่ะ ก็อุดหนุนสินค้านิดนึงนะ เราก็ลองละกัน ด่านนี้เขาว่าหลอน สั้นแต่หลอน ลองเลยวันนี้เล่นแบบใส่เฮดโฟนนะคะ มันค่อนข้างจะหวีดหู เขาบอกให้เราเบาเสียงแต่เราไม่ เอ้ย เขาบอกให้เราดังเสียงแต่เราไม่ทำตาม แค่นี้ก็พอละ ทั้งห้องสำรวจกันก่อน ไม่มีอะไรให้กดเลยนอกจากหลอดไฟกับฟักทอง ฟักทองที่มันลอยได้
อยู่ทันเดอร์อยู่แค่ต้องไม่เด็ก
อยู่กับซักไม่เด็ก โอเค
ปีเตอร์ลาลาลา
โอ้ย เสียง ฟักทอง เคย เอ่อ Halloween นี่เคยเข้ามาเล่นครั้งหนึ่ง แล้วรู้สึกฟักทอง พอฟักทองมันเรืองแสงได้ แล้วก็ปิดทิ้งไป ไม่ได้เล่นต่อ โอ้ย โอเค วันนี้เราก็จะมาทำให้ฟักทองมันเรืองแสงอีกที อ๋อ เชี่ย อ่าเฮ้ย เปิด เปิดไฟไม่ติดอะอ้าอ่ะ มาแล้ว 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 ยัง โอ้ย ฟักทองเรืองแสงแล้วค่ะ
ไม่บอกไม่รู้เนี่ย
เออ ใช่ คือคาดว่าทุกคนเคยเล่นกันนะเนาะ ฟักทองเรือง ไอ้ฟักทองเรืองแสงเนี่ย มันพอเราทำเองสนุกนะ พอมาดูอย่างนี้ ไม่ไหวว่ะ หลอน โอ้ย อ้าว อ้าว อะไรวะ
จะมีใครไปรับ
อ้าผีฟักทอง
จะมีใครไปรับอยู่ที่นั่น
อ้าว มีกระดาษด้วย สามเอ็ดตุลาคม วันเกิดเพื่อนกู สองพันสิบ Halloween เป็นวัน
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือน
เออ โอ้ย เป็นวัน <laughs> นั่นมันวันลอยกระทง เป็นวัน เออ วันเฉลิมฉลอง วันที่สามสิบเอ็ด ในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม อืม ที่แม่จัดขึ้นครั้งแรกในประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา ไอร์แลนด์ อังกฤษ It has root ต้นกำเนิดเลยมาจากเทศกาลเซลติกของชาวอะไรวะ อะไร Christian Holiday or Saint Day But is today largely a celebration
เขาให้รออ่ะ
Trick อ่าเขามีกิจกรรม Trick or Treat อันนี้ ถ้าบ้านเราคงไม่ค่อยเล่นกันนะ อุ้ยรอยเลือด มันเป็นอะไร เออเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแบบให้เด็กเด็กส่วนใหญ่พวกเด็กๆเขาจะแต่งตัวเป็นผีแล้วก็ไปเคาะประตูตามบ้าน แล้วก็ถามว่า trick or treat ก็คือจะให้ขนมหรือจะหลอก ส่วนใหญ่คนเขาก็ให้ขนมกันทั้งนั้นแหละ แต่ถึงให้เด็กมันก็หลอกอยู่ดี อืม แล้วก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักดี แต่ถ้ามาเข้าในเกมนี้เราเชื่อว่ามันไม่น่ารักแน่ๆ โอ้ยเสียงมัน Visiting Haunted Attraction อืม เข้าไปพวกบ้านผีสิงอะไรอย่างงี้ เหมือนที่เราเข้าอยู่นะตอนนี้ เล่าเรื่องผี อืม ตอนนี้ไม่ต้องเล่ากูก็สัมผัสได้แล้ว แล้วก็เรื่องเล่าชวนคนหัวลุกต่างๆ ดูหนังผี แล้วก็เล่น The House อืมค่ะ อันนี้หน้าตาคนสร้างนะคะ ชื่อ SINTHAI เป็นคนไทยนั่นเอง อืม ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้ว โอ้ยสยองอะ
เรื่องสยองแล้วพี่
หวังว่าหน้าอีคนสร้างมันคงไม่กลายเป็นผีตาโบหรอกนะ โอเค ตอนนี้เรามีของให้คลิกเพิ่มสามอย่างคือกระดาษแผ่นนี้ ซึ่งกูหวังว่าคนสร้างมันคงไม่ทำหน้าตัวเองกลายเป็นผีหรอกนะ มั้ง เป็นเกมที่ทรมานคนเล่นมากเลยนะ กูมาโซไง อ่ะ ฟักทองเรืองแสงอีกแล้ว ไหนเขาว่าสั้นไงมึงก็รีบๆจบดิกูไม่ไหวแล้วกู
ไหนบอกสั้นวะ
ตื่นเต้นก็เคยเคยได้ยินคน spoil อยู่ว่ามันสั้นอันนี้แต่สั้นสั้นสุดและหลอนที่สุด โอ้ย เออขณะนี้เวลาหกโมงสี่นาทีนะคะคราวที่แล้วเล่นตอนสองทุ่ม เออซีดมาก อันนี้ยังไม่มืดโอเค ยังไหวอยู่อุ้ย ขาคน อีภาคสองมันตามมาหลอกอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไม่กล้ากด หลอดไฟ อ่ะสว่างแล้ว เฮ้ยอีฟักทองมันมันเป็นไรมากปะ มัน โอ้ยเก่งไปหมดละ มือสั่น
จอข้าง
อ้าว เวน กดกระดาษไม่ได้แล้วค่ะ มีเสียงจุกจิกจุกจิกเหมือนอะไรสักอย่าง
เรามาดู
อืม คาดว่ามัน ใกล้จะมาแล้วแหละของจริง นะ วันไหนเกม The House แต่เล่นมาทั้งภาคโอ๊ย
อะไรวะ
กระจกแตก
ที่ลืมกระจก
แม่งมีเลือดด้วยไง มีเสียงหัวใจเต้นตุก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  อ่า
ใจ ใจใจ
มาเล่นให้ใจฉันเต้นแบบนี้วู้ อ้าว มันเป็น คิว อาร์ code อะเราไม่มีสมาร์ทโฟนทำไงวะ
เป็นความโพส
เออแบบที่ต้องใช้ iPhone อ่านอะ คือกูไม่มีไง ทำไงอะ โอ้ยเห็นใจคนใช้มือถือปุ่มกดบ้างจอสัมผัสกูยังไม่มีปัญญาใช้เลย
ใช้
กระจกคลิกไม่ได้ว่ะ สแกนไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องสแกนดิ
ถ้าถ้าไม่สแกนมันจะผ่านไหม คือสงสัยตรงเนี้ย
ก็มันมีที่ให้สแกน
อุ้ย
มันไม่มีที่ให้สแกนในจบ
เออนั่นแหละปัญหา
ผ่าน
ไม่บางบางทีถ้าถ้าคลิกไม่ครบมันก็ไม่ผ่านด่านนะไอ้พวกนี้เนาะ ถ้าเล่นตามมันไม่ครบอะ
อะไร
หรือบางทีมันอาจจะมีตัวจบด่านมันอาจจะอยู่ใน คิว อาร์ code เมื่อกี้ก็ได้คือเราก็ไม่รู้เพราะว่าเพิ่ง เล่นเนาะ
อาจจะมีวิญญาณซ่อนอยู่ก็ได้
เอ้า เฮ้ย เฮ้ย แย่ละซวยละ ห้องมันมืดหมดเลย ห้องมันมืดหมดเลยอะเมื่อกี้ เมื่อกี้มีหน้าผีโผล่ด้วย
ที่เก็บตัวหลอก
หลอนมานานแล้ว ตอนนี้ห้องเริ่มสว่างขึ้นนิดนึง นิดนึงนิดนึง มีอะไรสักอย่างให้คลิกได้และมีเสียงโผล่ อะไรอะ
อาจจะมีวิญญาณซ่อนอยู่ก็ได้
วิญญาณมันมีแน่ๆอยู่แล้ววิญญาณซ่อนอยู่โอ้ขอเชิญคุณริวจิตสัมผัส
อาจ
คงไม่มาหรอก อืมเราต้องใช้คุณริวหำสัมผัส เสียงหัวใจเสียงหัวใจนี่คือเสียงหัวใจกูใช่ไหม
เดี๋ยวเริ่มเล่นใหม่ ของฟ้าว่างนะ ไอลิมโบเนี่ยนะ ที่
อ้าวเพลงดับอ่ะ
โอ้ร้อน
ทำไมเพลงดับอ่ะ
เจอริว
เกิดอะไรขึ้น
เต้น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 ตัว แล้วแล้วเธอรัก
เฮ้ยเพลงดับ ทำไงอ่ะ มัน มีอะไรกับแฟลชหรือเปล่าเอ๊ะ
เต้นเต้นเต้นความรัก
แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไงแต่ตอนนี้จังหวะหัวใจมันหายไปแล้วเหลือแต่จังหวะไฟปับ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 
อาจจะมีวิญญาณก็ได้ แต่รู้เรื่องเลยคนเรา
ใช่ อุ้ย อุ้ย ฟักทองหายไปแล้ว
ดูประคอง
อ๋อรู้แล้วทำไมเสียงหายเมื่อกี้เป็นที่หูฟังค่ะหูฟังมันเลือนๆนิดนึง ยังไม่จบอีกเหรอ
ตายแล้วเอา ต้องแก
อุ้ย เด็กเวน
เด็กดับสาม
เฮ้ย หัวเด็กมันตกมาหล่น ตกมาแทนที่ฟักทองอะ เฮ้ย มีเงาคนข้างหลังด้วย สงสัยเงาพ่อมันมาตามหัวลูกคืน กูสแกนไม่ได้
ทำไมมันไม่สแกน
ไม่ มันต้องใช้ iPhone สแกนไง ต้องใช้ ต้องมีแอปอ่าน คิว อาร์ code แล้วคือปัญหาคือกูไม่มี โอ้ย
มันบังคับสแกน
ไม่รู้แต่มัน มันขึ้นคิว พอกดตรงกระดาษที่ตอนแรกมันเป็นหน้าคนสร้างอะ ตอนนี้มันกลายเป็น คิว อาร์ code แล้วมันเขียนว่า scan this ซึ่งเราไม่มี
ไม่ได้กูกูว่ามันสแกนแล้วมันต้องมีนั่น
แอปอ่าน อ๋อ มันแหง แต่ อ้าว เวน ปิดไฟไม่ได้ ปิดสิ อ้าว คลิกอะไรไม่ได้เลยอะ
เรื่องตุ๊กแก
เรื่องกูคนเดียวเว้ย
ตุ๊กแก คือตุ๊กแกเสียงแซวแซวตุ๊กแกหมูปิ้งตายแล้วเอาไปปิ้งอร่อยจริงๆนะตุ๊กแกถูกปิ้ง
อืม อ๋อ สวิตช์เสียแล้วลูก
ว่า
อ๋อ ตอนนี้กระดาษ คิว อาร์ code บ้าบอที่เราไม่มีปัญญาซื้อ iPhone มาสแกนก็หายไปแล้วค่ะ อุ้ย
หัว เหี้ย แต่แดงน่ะ
อืม จบแล้วเย้สรุปคือหัวอีเด็กผีที่หล่นมาเมื่อกี้มันก็มาโผล่ใส่หน้าเราแทน อืม ขอบคุณ มีวอ มันมีวอลเปเปอร์ให้โหลดด้วยหลังจากเล่นเกมจบเหมือน อย่างตอนตอนภาคสองนั้นก็มีค่ะ เป็นกุญแจเข้าไปห้อง Special Room ก็คือห้อง เออมันเป็นอีกหน้าหนึ่งที่จะให้วอลเปเปอร์แล้วก็มีพวกเนื้อเรื่องบทสรุปอะไรอย่างนี้มาให้เราอ่าน ซึ่งกูสงสัยว่ามันสร้างมา แล้วใครจะกล้าใช้ โอเค แฟนเพจเราไลค์ให้แล้ว visit เว็บไซต์ เว็บไซต์เราก็เข้าอยู่ Create SINTHAI ค่ะ ก็ ใครชื่นชอบเขาก็อุดหนุนกันได้เนาะ
กูไม่ชื่นชอบ
มีเขาบอกว่า อืม ถ้า เออไปบริจาคให้กำลังใจคนสร้างอะไรอย่างนี้ ก็ตามข้างล่างค่ะ PayPal SINTHAI at gmail ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการแคสแต่เพียงเท่านี้นะคะ โอ้หัวใจจะวาย ถ้ามีโอกาสคงได้พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่แจ้
The House.